ดาวอังคารดูเหมือนทะเลทรายสีแดงที่เงียบสงบ แต่มันซ่อนภัยอันน่าสะพรึงกลัวที่นักบินอวกาศไม่อาจหนีรอดได้ มนุษย์ดาวอังคาร ไม่หรอกแย่กว่านั้นอีก ฝุ่น ตอนแรกมันฟังดูแปลก แต่ฝุ่นบนดาวอังคารนั้นคมกริบ เป็นพิษ และไม่หยุด เต็มไปด้วยสารเคมีที่อันตราย ไม่ได้ทำลายแค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังทำลายร่างกายของคุณจากภายในด้วย ฝุ่นที่เราหายใจบนโลกจะค่อยๆเนียนลงด้วยน้ำและลมเป็นเวลาพันปี แต่ดาวอังคารไม่มีบรรยากาศที่สวยงาม และน้ำมากเหมือนเรา ฝุ่นที่เรียกว่าเรโกลิตมีลักษณะเป็นเหลี่ยมมุมและโหดร้าย และน่าเสียดายมันไม่อยากอยู่เฉยๆบนพื้น มันตกลงมาจากท้องฟ้าและปกคลุมทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา ทุกๆ สองถึงสาม ปี ดาวอังคารจะมีพายุฝุ่นที่ปกคลุมไปทั่วทั้งดาว พายุฝุ่นเหล่านี้ปกคลุมยานลงจอด ยานพาหนะ และที่อยู่อาศัยเหมือนผ้าห่มหนาๆ ที่ทำให้หายใจไม่ออก ยานสำรวจของนาซาถูกทำลายด้วยภัยที่มองไม่เห็นนี้แล้ว ยานสำรวจ Opportunity ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่กล้าหาญและใช้งานได้นานเกินกว่าภารกิจเริ่มต้น ในที่สุดก็พังลง เมื่อฝุ่นจับแผงโซลาร์เซลล์จนหมด ยานสำรวจที่น่าสงสารไม่สามารถชาร์จไฟได้ และในที่สุดฝุ่นก็จะเข้าไปในชุดอวกาศ นักบินอวกาศจะตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากเรโกลิตนี้มีสารอันตรายบางชนิด สารแรกคือซิลิก้า ซึ่งเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่สามารถสูดเข้าไปได้ เมื่อคุณสูดเข้าไป อนุภาคเหล่านี้อาจทำให้เกิดแผลบนเนื้อเยื่อปอดที่รักษาไม่หายได้ ต่อมาคือยิปซัม ซึ่งแม้จะไม่เป็นอันตรายถ้าได้รับปริมาณเล็กน้อย แต่ก็อาจทำให้เกิดปัญหารุนแรงกับระบบทางเดินหายใจได้ ถ้าสูดดมเข้าไปอย่างต่อเนื่อง แร่ธาตุที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่ง คือเปอร์คลอเรต ซึ่งเป็นเกลือที่ทำลายต่อมไทรอยด์ได้ และอาจทำให้ร่างกายหยุดผลิตเซลล์เม็ดเลือดได้อย่างเพียงพอ และสุดท้ายคือ nanophase ไอรอนออกไซด์ซึ่งเป็นอนุภาคเหล็กขนาดเล็กที่แทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ และเชื่อผมเถอะมันไม่ดีแน่ๆ ฝุ่นบนดาวอังคารก็เล็กมากเช่นกัน ฝุ่นแต่ละเม็ดมีขนาดเล็กเพียง สาม ไมโครเมตร ซึ่งเท่ากับขนาดสปอร์ของเชื้อรา เพื่อการเปรียบเทียบ เส้นผมของมนุษย์จะหนากว่าประมาณ สามสิบ เท่า นั่นหมายความว่าฝุ่นจะเข้าไปถึงปอดลึกๆได้ง่ายมาก เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้ว ฝุ่นก็ไม่สามารถขับออกมาได้ง่ายๆ มีเมือกเหนียวๆอยู่ในปอดของคุณ ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอม และออกแบบมาเพื่อดักจับและขับไล่ผู้บุกรุก แต่อนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า ห้า ไมโครเมตร จะเลี่ยงการป้องกันตามธรรมชาติของปอด คุณอาจไม่รู้ตัวเลย แต่ฝุ่นจะยังคงอยู่ภายในร่างกายของคุณ จนกระทั่งเข้าสู่กระแสเลือดในที่สุด คุณอาจคิดว่าเราต้องขับมันออกมา แต่เรโกลิตเป็นสิ่งที่ป้องกันยากมาก เราอาจไปสัมผัสกับมันได้ในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าไป ชุดและพื้นผิวที่ปนเปื้อน การสัมผัสดวงตา ซึ่งอาจทำให้ตาบอดได้ หรือแม้แต่การรับประทานอาหารและน้ำที่ปนเปื้อนโดยไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนนักบินอวกาศต้องสวมชุดป้องกันที่ไฮเทค แต่ชุดที่ดีที่สุดก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ เรโกลิตมีขนาดเล็กและเกาะติดกับพื้นผิวได้ แม้จะมีประจุไฟฟ้าสถิตและความเหนียวเชิงกล มันจะแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของหมวกกันน็อกและแทรกซึมเข้าไปในระบบระบายอากาศได้ หรือถ้าเราสร้างโมดูลที่อยู่อาศัย แต่ตัวกรองอากาศอาจอุดตันได้ในระหว่างพายุฝุ่น หรือสถานการณ์แบบ Opportunity อาจเกิดขึ้นซ้ำอีก แผงโซลาร์เซลล์ถูกฝุ่นปกคลุมและพังลง เมื่อระบบช่วยชีวิตต้องการพลังงานเต็มที่ ผลที่ตามมาสำหรับมนุษย์อาจจะเลวร้าย แต่เฮ้โชคยังดี นาซาคิดข้ามช็อตเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว อย่างแรกการกรองฝุ่นจะเป็นสิ่งสำคัญ พวกเขาอยากติดระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง ในที่อยู่อาศัยและยานสำรวจ ซึ่งจะดักจับอนุภาคเล็กที่สุดได้ แน่นอนระบบเหล่านี้ยังต้องอุดตันและต้องเปลี่ยน ซึ่งหมายความว่าภารกิจในอนาคต จะต้องมีตัวกรองเพิ่มเติมอย่างเพียงพอสำหรับการใช้เป็นเวลาหลายปี หรืออาจต้องสร้างระบบกรองที่ทำความสะอาดตัวเองได้ และยังมีสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์การผลักทางไฟฟ้าสถิต ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สนามไฟฟ้า เพื่อผลักฝุ่นออกจากพื้นผิว อุปกรณ์นี้จะช่วยให้ชุดอวกาศ ห้องปรับอากาศ และโมดูลช่วยชีวิตไม่มีฝุ่น และแน่นอนมาตรการที่เข้มงวดที่สุดต้องอยู่ในที่อยู่อาศัย นักบินอวกาศที่น่าสงสารต้องทำงานบ้านทุกวันจริงๆ ทั้งการดูดฝุ่นชุด ขัดพื้น เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศ ลองนึกภาพดูว่าการพิชิตดาวดวงอื่นๆ จะต้องมาจบลงด้วยการทำงานบ้านเหมือนเดิม สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น คือทุกที่เหนือชั้นบรรยากาศของโลก มีรังสีจากอวกาศ นี่เป็นปัญหาใหญ่มาหลายทศวรรษแล้ว ถ้ารวมกับการสัมผัสกับฝุ่นจากดาวอังคารด้วย ปัญหาจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก นี่ยังไม่รวมถึงคืนที่หนาวเหน็บ และการขาดบรรยากาศที่คอย support ความจริงที่น่าหวั่นใจก็คือ จะไม่มีการอพยพฉุกเฉินจากดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ห่างจากโลกอย่างน้อย เก้า เดือน และยังมีความล่าช้าในการสื่อสารนานถึง ยี่สิบสอง นาทีต่อครั้ง ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นักบินอวกาศจะต้องพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่ การเดินทางไปดาวอังคารนั้นยุ่งยากและซับซ้อนมาก อวกาศไม่ใช่สถานที่สบายๆ กล้ามเนื้อของคุณจะเสื่อมลงในสภาวะไร้น้ำหนัก คุณจะสูญเสียการมองเห็น เนื่องจากสมองกดดันดวงตาของคุณ เลือดของคุณมีการเปลี่ยนแปลง และนี่คือสิ่งที่นักบินอวกาศบนวงโคจรของโลกต้องเจอ และนี่ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่นาซาเผชิญอยู่ ปัญหาอีกอย่างคือการส่งสิ่งของไปยังดาวอังคาร คุณจะส่งอิฐและผักสลัดทุกชิ้นไปดาวอังคารไม่ได้ เพราะมันหนักเกินไป แพงเกินไป และช้าเกินไป นักบินอวกาศต้องหาวิธีเอาตัวรอดด้วยตัวเอง เราต้องปลูกอาหารในดินสีแดง สร้างที่อยู่อาศัยจากที่ไม่มีอะไรเลย และออกแบบจุลินทรีย์ที่เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นออกซิเจนที่หายใจได้ พวกเขายังต้องปรับตัวให้ชินกับชีวิตที่แปลกประหลาดด้วย ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ สี่ จากดวงอาทิตย์ ถัดจากโลก และได้รับแสงอาทิตย์น้อยกว่าเรา แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ซึ่งหมายความว่าคุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้น และกระดูกของคุณจะอ่อนแอลงเร็วขึ้น หนึ่งปีเท่ากับ หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันบนโลก แต่เฮ้ คุณมีวันเกิดสองรอบเลยนะ และใช่แล้วมันอยู่ได้ มันแค่ถูกห่อหุ้มด้วยชั้นบรรยากาศคาร์บอนไดออกไซด์ที่หายใจไม่ออก ปกคลุมด้วยดินที่เป็นพิษ และอบด้วยรังสีคอสมิกที่ไม่มีการกรอง แม้แต่น้ำก็ยังมีอยู่ แต่แช่แข็งอยู่ที่ขั้วโลกและฝังอยู่ใต้ดิน และไม่มีมหาสมุทร การใช้ชีวิตในอวกาศจะผสมผสานความเป็นงานวิทยาศาสตร์ ฟาร์มในยุคกลาง และหนังสยองขวัญแนวไซไฟไว้ด้วยกัน บางหน่วยงานพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพดาวอังคาร ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารให้คล้ายโลกมากขึ้น โดยทำให้ชั้นบรรยากาศหนาขึ้น ทำให้ดินอุ่นขึ้น และปล่อยน้ำที่เป็นของเหลวออกมา ฟังดูเหมือนเป็นการช่วยชีวิต แต่จริงๆแล้วมีความซับซ้อนและอันตรายมาก ถึงจะไม่มีมนุษย์สีเขียวตัวเล็กๆ คอยต้อนรับเราบนดาวอังคาร แต่สิ่งมีชีวิตที่นั่นอาจอยู่ในรูปแบบของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่เคลื่อนตัวช้า และซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลึก ดาวอังคารเคยมีมหาสมุทรปกคลุมซีกโลกเหนือ เมื่อก่อนมันมีลักษณะคล้ายกับโลก ดาวอังคารมีชั้นบรรยากาศหนาแน่น มีแม่น้ำไหลผ่านหุบเขา มีฝนตกจากท้องฟ้า และมีทะเลสาบระยิบระยับใต้ดวงจันทร์คู่ แต่เมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป น้ำแห้งเหือดหรือแข็งตัว ชั้นบรรยากาศบางลงจนแทบไม่มีเหลือ ตอนนี้เราเห็นเพียงเศษซากโบราณเท่านั้น ทั้งหุบเขา สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ หรือร่องรอยของมีเทนในอากาศ สัญญาณเหล่านี้ยังคงอยู่เหมือนเป็นฟอสซิล ทั้งหมดนี้หมายความว่าอาจเคยมีชีวิตบนดาวอังคาร ไม่ใช่สัตว์ตัวใหญ่หรือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และน่าเสียดายที่ถ้ามันมีอยู่จริง ตอนนี้เราก็หามันได้ยากมาก แต่แบคทีเรียบางชนิดก็อยู่ได้นานมาก มีความเป็นไปได้ที่เราจะพบร่องรอยของแบคทีเรียเหล่านี้บนพื้นผิวดาวอังคาร น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เราค้นพบนอกโลก และเป็นหลักฐานว่าชีวิตนอกโลกมีความเป็นไปได้ และไม่ได้หายากอย่างที่เราคิด แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงดาว เราอาจทำลายระบบนิเวศเหล่านี้ก่อนที่เราจะค้นพบ เราอาจลบประวัติศาสตร์โบราณของดาวอังคาร สิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา และการเป็นอยู่ตามธรรมชาติของมัน เรามีสิทธิ์ที่จะทำทั้งหมดนี้ เพียงเพราะเราอยากได้ที่ดินติดชายหาดในวาเลส มาริเนริสจริงเหรอ กลายเป็นปัญหาแบบเดียวกับในหนังจูราสสิกพาร์คอีกครั้ง เรามัวแต่กังวลว่าเราจะทำได้หรือไม่ จนไม่ได้หยุดคิดว่าควรทำหรือไม่ และเราไม่ได้สำรวจดาวอังคารเพื่อค้นหาชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำความเข้าใจอนาคตของโลก ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต และอาจรวมถึงการค้นหาบ้านหลังที่สองของมนุษยชาติด้วย เราอาจค้นพบว่าเราควรพยายามทำความสะอาดบ้านปัจจุบันของเราให้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน นักวิจัยดาวอังคารยังคงมองโลกในแง่ดี พวกเขาคิดว่าถ้ามีการวางแผนและอุปกรณ์ที่เหมาะสม เราจะรับมือกับอันตรายทั้งหมดได้ การไปดาวอังคารไม่ได้ต้องการแค่จรวดที่ใหญ่ขึ้น และชุดที่ดีขึ้น แต่ยังต้องการภูมิปัญญาด้วย และเราจะได้เห็นว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร